แต่เดิมทุกเดือนเมื่อใกล้จะถึงรอบเดือนจะเจ็บเต้านม และหายเจ็บ แต่หลังจากกินยาคุมแล้ว พอประจำเดือนหมดก็ยังเจ็บเต้านมไม่หายเลยค่ะ หนูเริ่มปวดหัวนม
เกิดจาก
หลังจากหยุดทานยาคุม 1 อาทิตย์ค่ะ เวลาใส่เสื้อในรู้สึกไม่สบายตัวเลยค่ะ ยาคุมจะทำให้เกิดมะเร็งเต้านมได้หรือเปล่าคะ ยาคุมไม่มีใครทราบแน่ชัดว่ามะเร็งเต้านมเกิดจากอะไรนะครับ
เรายังจะ
ดังนั้นยาคุมกำเนิดคงไม่ใช่มะเร็งเต้านมครับ เพราะว่าคนไข้ของหมอเนี่ยที่เป็นมะเร็งเต้านมมากมายนะครับ ก็ไม่ได้กินยาคุมมาก่อนครับ แต่ side effect หรือผลข้างเคียงสำคัญของยาคุมกำเนิดที่เจอได้บ่อยที่สุดนะครับ คืออาการเจ็บเต้านมครับ ดังนั้นส่วนใหญ่ถ้าคนที่กินยาคุมแล้วเจ็บเต้านมต่างไปจากเดิมเนี่ยก็มักจะเกิดจากยาคุมกำเนิดที่กินครับ ดังนั้นไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะว่าอาการเจ็บเต้านมก็ไม่ใช่อาการสำคัญของมะเร็งเต้านมอย่างที่เคยบอกไปนะครับ มันต้องเจ็บร่วมกับคลำเจอก้อน มีของเหลวออกจากหัวนม มีเลือดออกจากหัวนม มีเต้านมบุ๋ม มีผื่นหรือแผลเรื้อรังที่เต้านม แบบนี้ถึงจะสงสัยว่าอาการเจ็บนั้นเป็นอาการจากมะเร็งครับ